ทางที่จะไปบ้านป่าบงเปียงนะครับต้องเป็น
ตรงนี้ก็จะมีจุดคัดกรอง touronthai Channel สวัสดีครับผมพบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จะถึงอำเภอแม่แจ่มอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้กำลังจะไปบ้านป่าบงเปียง ซึ่งปกติแล้วการเดินทางไปบ้านป่าบงเปียงนะครับ ถ้าเกิดกด GPS นี่ครับใช้ Google Map นำทางมา ก็จะเห็นว่ามันจะพาเรามาเส้นทางสายนี้ คือทางไปที่ แม่แจ่ม แล้วก็มาแยกออกทางคอนกรีตที่เราเห็นนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว ถนนสายนี้เป็นถนนคอนกรีตดูเหมือนจะดีครับ แต่ความจริงแล้วเส้นนี้จะไปบ้านป่าบงเปียงได้ต้องใช้รถ 4 wheel drive เท่านั้น ซึ่ง วันนี้เราขับรถเก๋งมานะครับสำหรับทุกท่านที่สงสัยว่ารถเก๋งมันจะเข้าถึงบ้านป่าบงเปียงได้ไหม ผมจะพาไปเส้นทางที่รถเก๋งเข้าได้ แต่เส้นนี้นะครับถ้ากด Google Map อย่างที่บอก ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ามากับ Google Map เนี่ยมันจะพามาเส้นนี้ซึ่งรถเก๋งมันไปไม่ได้ครับ มันต้องเป็น 4 wheel drive จริงๆ เจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับ ที่นี่คือบ้านอารามสันพัฒนานะครับ ข้างในก็จะมีหน่วยงานราชการอยู่เป็นศูนย์ควบคุมไฟป่าของกรมป่าไม้ เป็นศูนย์เล็กๆ ตรงนั้นนะครับ เขียนว่าจุดชมวิวนาขั้นบันได เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวข้างบนนิดนึงก็แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ เราจะต้องเดินทางย้อนกลับไปเข้าเส้นทางที่จะไปบ้านป่าบงเปียง ซึ่ง มันจะต้องเข้าทางตกแม่ปาน นะครับน้ำตกแม่ปานไปเดี๋ยวผมพาไปครับเชิญครับ ทางที่จะไปบ้านป่าบงเปียงนะครับ ต้องเป็นสังเกตแยกตัว Y ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูป้ายนี่นะครับ หน่วยพิทักษ์แม่แจ่มอน2หรือไม่ก็ ตั้ง GPS ไปที่น้ำตกแม่ปาน น้ำตกแม่ปานนะครับ ถ้าเราถามเส้นทางเจ้าของโฮมสเตย์ที่บ้านป่าบงเปียงเขาจะบอกว่าให้สังเกตป้ายน้ำตกห้วยทรายเหลือง ซึ่งอันที่จริงขับมาอาจจะหาป้ายห้วยทรายเหลืองไม่เจอ เพราะฉะนั้นแล้วสังเกตป้ายแม่ปานนะครับ มันเป็นเส้นทางเดียวกัน แล้วมันเป็นถนนตัดไม้ รถเก๋งของเราก็จะไปได้สบาย เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเส้นทางสายนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับป้าย ขับตามป้ายน้ำตกแม่ปานมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วมันจะมาเจอตรงนี้เป็นตัว Y อีกแล้วนะครับ จะเห็นว่าแม่ปานเนี่ยขวามือไป200 เมตรนะครับ ป่าบงเปียงเนี่ยลงไปเนี่ย2 กิโลนะครับผมซ้ายออกซ้ายไปนะครับ ถนนจากลาดยางเปลี่ยนเป็นคอนกรีตครับ แต่ก็ยังดีอยู่นะครับ ยังไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ลองไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวดูว่าจนถึงป่าบงเปียงมันจะมี อุปสรรคอะไรหรือเปล่าสำหรับการใช้รถเก๋งมาครับ แต่ก่อนเส้นนี้ถ้าใครเคยมาทำตรงนี้มันเป็นถนนดินเลยนะ
ลูกลัง
ดินแดงๆอย่างที่เห็น
มอเตอร์ไซค์จะชอบมากันนะ
ตรง ข้างภูเขาเนี่ยครับสีแดง เพราะฉะนั้นว่าเป็นรถที่มันไม่ใช่กระบะหรือระดับ 4 wheel เนี่ยเพราะเผลอมาไม่ได้ครับมันติดนะครับ แต่ตอนนี้รถเก๋งเข้าชิลมากครับ ชิลเลยครับ โค้งนี้นะครับเวฟ เหมือนกับรถนั่นเองตรงนี้มีคนถ่ายรูปด้วยอ้าว ว่ากันไป เรามาก็ระวังด้วยนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมุมแปลกๆกลางถนน ตรงนี้มีน้ำตกผาสำราญครับผม เป็นแก๊งบิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์ ชุดใหญ่เลยครับ ก็แสดงว่าเส้นทางเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วครับถ้าบิ๊กไบค์มาแสดงว่า
ไม่ได้จอดเอา
ทางมันเข้าได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดคัดกรองโควิดนะครับ ทางไปบ้านป่าบงเปียงแล้วก็ค่าบำรุงสถานที่20นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ไหนคะ
ไปบ้านป่าบงเปียงนะครับ
ค่ะเดี๋ยวรบกวน
ก็จะลงชื่อในสมุดอันนี้นะครับ
ค่ะ
คล้ายๆกับจุดคัดกรองของห้างสรรพสินค้าเลย <laughs> แคบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับรถออกมาปุ๊บเราสวนเข้าไปมันไม่มีช่องให้สวนเลยครับ อันนี้ก็คือ ขนาดของถนนนะครับ เมื่อกี้เลยจุดคัดกรองมาหน่อยแล้วจะเจอทางแยกอีกทางหนึ่งนะครับเราเลือกมาทางซ้ายนะครับ ชิดซ้ายมา แล้วมันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านป่าบงเปียงนะครับ ถนนประมาณนี้ก็มีบ้างเขาเรียกว่าอะไร น้ำมันไหลข้ามถนนมาครับซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติไม่มีปัญหา ตรงนี้ยังเป็นคอนกรีตนะครับถึงจะเห็นเป็นแดงๆแต่มัน เนี่ยครับคอนกรีตมาสุดถึงตรงนี้ครับ
ได้ลูกลัง
ต่อจากนี้ไปจะเป็นดิน นะครับ
ลูกลัง
แต่ก็
แข็ง
ดินนะแข็ง เป็นสีแดงแต่ยัง นะครับยังไม่เจอหลุมใหญ่ๆที่เป็นคล้ายๆรถติดหล่มอะไรแบบนี้นะ โอ้โหแต่ตรงนี้แฉะนิดนึงนะครับ ไม่มีปัญหาครับก็ไปเบาๆไปครับ ไม่แน่อาจจะเจอให้ <laughs> บ้านระเบียงนาถึงแล้ว ใช่ไหม นี่นะครับผมรถ Vios ที่ผมใช้ขับมายังบ้านป่าบงเปียงด้วยเส้นทางน้ำตกแม่ปานนะครับ จนตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านระเบียงนาเป็น ลักษณะของโฮมสเตย์อย่างนี้นะครับ บ้านระเบียงนาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนนิยมมาพักมากพอสมควรนะครับ มีทั้งรถเก๋งรถกระบะจอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิวสวยครับตรงนี้ เขามีดอกกระเจียว บ้านพักเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมวิวเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับวิวที่สวยงามของบ้านระเบียงนาแห่งบ้านป่าบงเปียงนะครับ ถ้าใคร สนใจจะเข้าพักที่นี่ติดต่อได้ที่บ้านระเบียงนานะครับ วิวสวยมากอากาศดี นี่ 180 องศาจากซ้ายไปขวาเป็นวิวที่สวยมากครับ ว้าวให้ชมกันอีกสักหนึ่งรอบโอเคเดี๋ยวไปต่อครับ เมื่อกี้เราตรงเข้าไปในหมู่บ้านป่าบงเปียงนะครับ ไป เข้าไปก็จะเจอที่พักที่ วิวสวยมากนะครับที่พาไปเมื่อดูเมื่อสักครู่นี้ระเบียงนา ส่วน ทางแยกอีกทางหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ มันก็จะมีที่พักอีกหลายที่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าใครจะสามารถจองได้ที่ไหนนะครับ เพราะว่า แต่ละที่วิวก็ต่างกันไป ตอนนี้เราจะไปที่พักของเรา อันนี้ก็ดูวิวหมู่บ้านไปครับ ถึงที่ไหนสักแห่ง อ๋อให้เราจอดตรงนี้นะครับโอเค ครับผมแล้วตอนนี้ที่บ้านป่าบงเปียงนะครับก็กลายเป็นกลุ่มโฮมสเตย์ขนาดใหญ่นะครับมีคนมาพัก มีบ้านพักสร้างอยู่กลางนาหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบมากมายหลายเจ้าเลยทีเดียวนะครับ มีหลายชื่ออย่างเช่นเมื่อกี้ที่ให้ดูป้ายกระท่อมดาวบ้านดอยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ระเบียงนาพาไปดูแล้วจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็มีบ้านพักหลายหลังครับมีหลายชื่อ ส่วนวันนี้ผมพักที่กระท่อมชาวนานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่กระท่อมชาวนาเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่แล้วก็วิวเป็นยังไงนะครับ สวยไม่สวยว่ากันไปเผื่อจะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ แนะนำให้รู้จักกันไว้นะครับ นะครับผมและตอนนี้ผมก็เดินมาถึงกระท่อมชาวนาแล้วนะครับเดี๋ยวมีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้ด้วย
นี่หลังใหญ่เหมือนกันนะ
กระท่อมชาวนาของเขานะครับ แต่หลังที่เราจะพักก็เป็นอีกหลังหนึ่งเจ้าของเดียวกันเดี๋ยวกำลังไปนะครับ ว้าบนี่นะครับกระท่อมชาวนาบ้านพักที่ผมจะพักสำหรับวันนี้นะครับ บ้านป่าบงเปียงนะครับนาขั้นบันไดอยู่กลางทุ่งนาขั้นบันไดเลยครับผมแล้วก็สไตล์ตัวบ้าน เท่มากครับ เนื่องจากว่าสร้างใหม่เอี่ยมล่าสุด ผมชอบอย่างหนึ่งคืออะไรครับเพราะคือว่าบ้านหลังนี้มัน ค่อนข้างปลีกวิเวกนะห่างจากบ้านหลังอื่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ในขณะที่เราเห็นบ้านโฮมสเตย์อยู่ มากมายหลายหลังอย่างที่เห็นนะครับเขาอยู่กันเป็นกลุ่มติดกันครับ ส่วนหลังนี้โคตรเทพครับสุดยอด เอาละครับถ้าสนใจจะพักที่นี่นะครับกระท่อมชาวนาป่าบงเปียงนะครับลอง โทร 0971718041 นะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นวิวรอบๆระเบียงกระท่อมชาวนาหลังที่สองนะครับหลังใหม่ล่าสุดเลย ตั้งอยู่กลางทุ่งนามองไปทางไหนก็เห็นบ้านหลังอื่นอยู่ล้อมรอบนะครับเพราะเราอยู่ตรงกลาง วิวสุดยอดอย่างที่เห็นเลยครับผม โอเค จบกันด้วยภาพสวยๆของทุ่งนาป่าบงเปียงครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ